เน็ตเวิร์กลั้นลา พาไปมู
วันนี้เรามาอยู่ที่วัดนาคปกครับแถวๆภาษีเจริญในกรุงเทพนี่แหละในกรุงเทพเนี่ยหาวัดที่ลอดพระอุโบสถนี่ยากมากแล้วก็มีบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ด้วยแล้วก็ลูกนิมิตเก่าแก่พระนาคปกที่แกะมาจากต้นตะเคียน
ครับ อ่าอ๋อ อือหือเหรอครับแต่ว่าเราทำมาเสียงเลขก่อนเลยแบบแรกเราเห็นก็บอกเหมือนแรงดึงดูดให้ซูมให้ดูเลขอะไร
ทั้งต้นอย่างใหญ่ ใช่ใช่ไม่ได้ไม่ได้ โอ้โห
อีกสักอันได้ไหม
ก็ได้ ตาดีได้ตาร้ายเสียผมบอกเลย แล้วแต่ดวงแล้วแต่โชคนะผมบอกเลยนะนี่แหละมีเลขตัวนี้ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ วันนี้
ต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่เน็ตเวิร์กลั้นลาพาไปมู
ลันลาพาไปมูนะครับวันนี้เป็นหน้าเป็นตาบ้างนะพี่
นะครับ โอ้วันนี้ขอบคุณมากวันนี้ขวัญน้ำมันพรายครับ
ครับผมดีเจหน่องวิชัยครับ
ครับผมมาอยู่ด้วยกันในวันนี้อย่างที่บอกไปว่าเปลี่ยนหน้าเปลี่ยนตากันบ้าง
ครับ อืม
เมื่อ2คลิปที่แล้วอยู่กับน้องดีเจแบงค์อนาวิน
อ่ะ ได้ข่าวว่ารอบที่แล้วได้ของเด็ดของดี
แต่เสียดายคุณผู้ชมไม่เห็น
<laughs> เป็นไงบ้างพี่
เลข27
เหรอ
โอ้โหนี่อันนี้หยิบมาแบบจะ
ตรง ยิ่งกว่าตรง
ถูก
ยิ่งกว่าตรงไม่มีเฉียดเลย
ไม่มีเลยเต็มเลยแต่ตัวเองไม่มีโชค
<laughs> อ่ะ อ่ะ
แต่ดีเจแบงค์มีโชค
อ๋อเขาได้ใช่ไหม
คนที่มาด้วยมีโชค
อ๋อได้ วันนี้ไม่เป็นไรเราก็จะมีโชคเหมือนกัน
ครับ ถูกต้อง
<laughs> และคุณด้วยนะครับก็อยากให้คุณได้โชคนะฮะจากเราในวันนี้ด้วยกับเน็ตเวิร์กลั้นลาพาไปมูครับวันนี้
นะครับ ครับผม ครับผม
พาเข้าวัด
วันนี้เรามาอยู่ที่วัดนาคปกครับแถวๆภาษีเจริญในกรุงเทพนี่แหละ
ครับ แต่ว่าถ้าจะเสริมพลังเสริมกำลังในชีวิตบางทีช่วงนี้รู้สึกว่าโอ้โหพลังไม่มีขาดอะไรต่างๆนานาก็สามารถจะแวะมาที่นี่ได้โดยเฉพาะคนที่เกิดวันเสาร์
ครับ ครับ โอ้นี่
แวะมาทำบุญ
ผมมากับคนถูกคนมากๆเลยครับเขาแบบโอ้ยมีหลักมีการดีกว่าคนนั้นเยอะคนที่แล้วเยอะ
ดีมากเลย ครับ เดี๋ยว
อะไรก็ไม่รู้ไอ้คนนั้นน่ะ
ก็ไม่ใช่ไงมันได้เลขไปแล้วไงมันก็เลยเปิดตูดไปแล้ว <laughs> อ่ะ
นั่นน่ะ ใช่มันหายไปแล้วนะครับเอาละครับ วันนี้เรามาถึงวัดนาคปกแล้วอันดับแรกเลยเราต้องมาไหว้พระประธานก่อน
ครับ
พระเจ้าสัวข้างบน
อ๋อใน อ๋อท่านนี้เหรอครับ
ใช่ครับเดี๋ยวเราขึ้นไปไหว้ข้างบนในพระประธาน
โอเคครับ ครับผม
นะครับผมไปกันครับ
ป่ะ
วัดนาคปรก มีมาตั้งแต่ช่วงสมัยอยุธยาตอนปลาย เป็นวัดที่ชุมชนร่วมกันสร้าง ภายในวัดมีโบสถ์ที่ให้ประชาชนลอดใต้ถุน เพื่อความเป็นสิริมงคล และมีพระปางนาคปรกที่แกะสลักจากต้นตะเคียน อายุมากกว่า 500 ปี คนส่วนใหญ่ที่มากราบขอพร มักประสบความสำเร็จเรื่องโชคลาภและเงินทอง
แล้วครับตอนนี้เมื่อกี้เราไปไหว้หลวงพ่อเจ้าสัวใช่ไหมครับจุด
หลวงพ่อเจ้าสัวใช่ใช่
คือมาที่ในจุดแรกเลยเราต้องพาไปกราบพระประธานในโบสถ์ก่อนนะครับเป็นจุด
ถูกต้องถูกต้องอันนี้สิ่งสำคัญนะครับเพราะว่าไปวัดไหนก็แล้วแต่นะครับอันดับแรกเราต้องไปไหว้พระประธานของวัดก่อนครับ
อ่ะ ครับ ทีนี้อีกจุดหนึ่งถามพี่ขวัญไว้ตั้งแต่เราคุยมาแล้วแหละเห็นบอกว่ามีจุดอีกจุดหนึ่งที่บอกว่าลอดโบสถ์ด้วยนะ
ถูกต้อง ในกรุงเทพเนี่ยหาวัดที่ลอดพระอุโบสถนี่ยากมาก
อ่า อ๋อ จริงๆผมไม่เคยนะเพราะว่าเคยได้ยินน่ะเขาว่ากันว่าถ้ามีโอกาสได้แบบว่าเรียกลอดโบสถ์เนี่ยก็จะแก้อะไรบ้างล่ะคุณไสยเนาะใครบางทีไปโดนของลมเพลมพัดเขามีนะคุณ
ครับ ถูกต้อง
บางทีแบบว่าดวงชะตาจะโดนลมเพลมพัดอย่างเงี้ยบางทีแบบอ่ะหรือว่าอาการเจ็บป่วยหาสาเหตุไม่ได้เนี่ยเขาก็ถือว่าเป็นแบบนั้นเหมือนกันทีนี้เขาบอกว่าถ้ามีโอกาสได้ลอดโบสถ์เนี่ยเขาบอกว่าทุกสิ่งทุกอย่างนี่ก็จะเรียกว่าคลายลงนะครับหลายๆอย่างก็จะดีขึ้น
ครับ ถูกต้อง ครับ อือฮึ ถูกต้องครับก็อย่างที่บอกว่าเหมือนกับชีวิตที่มันย่ำแย่
เออ อืม อ่ะ
และร้ายจะกลายเป็นดีสิ่งทุกอย่างมันจะรอดออกไป
เออ เชื่อไหมว่าเป็นที่แรกที่เรามาลอดโบสถ์เราไม่เคยหรอกเราอ่านแต่เราเรียนเราอ่านแต่ตำราใช่ใช่ใช่ไม่เคยเราไม่เคย
จริงป่ะ จริงป่ะ นี่ครั้งแรกเหมือนกันเหรอ เอาละครับงั้นเดี๋ยวเราไปกันนะครับข้างในนี้นะครับ
อืม โอเค
ตั้งจิตอธิษฐานดีๆเวลาลอดโบสถ์นะครับ
อ่ะ อืม
เอาละครับเราเข้ามาใต้พระอุโบสถแล้วนะครับหรือว่าเราเข้ามาใต้โบสถ์แล้วเนี่ยนะครับบอกเลยว่าจุดแรกก็คือเราต้องบูชา
ครับ อืม ครับ อ๋อ อ่ะ
แผ่นทองนะครับ
อ่ะอ่ะโอเคเราบูชาเรียบร้อยนะครับ
นี่ด้วยนะครับบูชาเนาะนะครับก็จะมีแผ่นทองให้บริการไว้เนี่ยครับ
อ๋อแบบนี้
นี่อย่างนี้แล้วก็จะมี
อ่ะ
คาถาลอดโบสถ์เนี่ยครับ
อ๋ออันนี้จะเป็นคาถานะครับอ่ะผมถือครับอืมโอเคนี่นะครับ
จะมีคาถาลอดโบสถ์ นี่คาถาลอดโบสถ์
เราต้องทำตามคำแนะนำ
ครับ
แบบนี้เลยนะครับ
ครับ เดี๋ยวเราจะเดินวนรอบโบสถ์นะครับรอบนี้ครับใต้นี้ครับให้ครบ3 รอบ
อ่ะ ครับอ๋อ อืม
แล้วก็แปะทอง
อ๋อ
ความศักดิ์สิทธิ์อยู่ตรงนี้ครับแล้วก็มีบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ด้วยแล้วก็ลูกนิมิตเก่าแก่
เนี่ย
ปิดทองเพื่อเป็นสิริมงคลนะครับกับชีวิต
อ๋อ
ของเรานะครับ ล่ำลือกันว่า
ครับ อืม
ตอนสร้างโบสถ์เนี่ยไม่รู้ว่าใต้นี้มีถ้ำ
อื
นี่คือถ้ำข้างล่างใต้โบสถ์นะ
ม เหรอ
ใช่ครับ
ไหนดูหน่อยสิ อ๋อเป็นแบบว่าเป็นบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์
ใช่ครับ
อืมอ๋อนี่เขาจะเขียนบอกนะครับบอกว่าเป็นบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์จากพื้นพิภพนาคา ห้ามนำไปดื่มกินเป็นที่กรวดน้ำและประพรมเป็นมงคล
ถูก ครับ
อ่า มามามา เดิม
เป็นไงครับน้องครับ
โอ้โห บอกว่า เราไม่คิดว่าในใจกลางเมือง
ครับ
จะมีวัดที่เราสามารถเขาเรียกว่า ทำบุญตามจุดต่างๆสักการะได้ตามจุดนะครับ
ครับ ครับ
มีด้วยนะครับ
แต่จุดหนึ่งไฮไลท์ที่ผมบอกไปเมื่อสักครู่นี้ครับ
ครับครับ อ่า
อยู่ด้านซ้ายมือของหน่อง
อ่า
และศักดิ์สิทธิ์มากอายุหลายร้อยปีมาก
ตรงนี้ที่บางท่านบอกว่าปกติจะมาวัดกันเป็นประจำ
ครับ
ก็อาจจะเอาเห็นแบบจุดมุมเคยเห็นแต่ว่ายังไม่ได้ทราบว่าจริงๆแล้วทำจากไม้ตะเคียน
รู้อยู่แล้ว ถูกต้อง ถูกต้องครับ
แล้วนำมาแกะเป็นพระปางนาคปรก
ถูก สวยด้วย
อ่าใช่แล้วครับ
ศักดิ์สิทธิ์มากมาไหว้ที่นี่และที่สำคัญคือ
เออ
หน่องตั้งจิตอธิษฐานอะไรแล้วก็แปะตรงบริเวณไหนมันจะแบบบอกได้ว่าเอ้ยจะได้ไม่ได้
อ๋อเหรอเอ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 อ
เดี๋ยวลองดูลองดูลองดูนะครับอยู่ด้านนี้ด้านนี้นะ
เราต้องลองดู อ่า ด้านนี้ครับไปเลย
ที่พี่ๆมาไหว้กันนี่ครับ
เราจะทำมาเสียงเลขก่อนเลยอันดับแรกเราเห็นก็บอกเหมือนแรงดึงดูด
ยัง ใช่ใช่ไม่ได้ไม่ได้ โอ้โหเลย
เวลาเราเจอกระบอกเซียมซีอ่ะเราจิตใจไม่ค่อยอยู่กับเนื้อกับตัว
ครับ
แต่
อย่ามาเขย่า
เอออาการเก็บเขาเรียกเก็บทรงไม่อยู่แล้วพี่
นั่นไง อาจจะลองดูลองดูนะครับผม ไฮไลท์ก็คือเดี๋ยวเราจะดูครับว่า
มา ครับ
น้องหน่องเนี่ย
อืม
จะแปะ
อืม
ทองที่ตรงบริเวณไหน
อ่า
ของพระนาคปกครับ
โอเค
เมื่อกี้ก็ปิดทองที่เรียบร้อย
อืม
ที่แรกที่ขวัญเห็นพี่หน่องปิด
อืม
นั่นคือที่ตรงบริเวณใบหน้าตรงปาก
ใช่ใช่ใช่พอดีช่วงนี้เรามีเรื่องของการเจรจาพูดแล้วประสบความสำเร็จ
หน่องอธิษฐานอะไร ครับ
พูดแล้วเขาเรียกว่ามีคนเชื่อถือ
ครับ
พูดแล้วเขาขอให้ราบรื่นพูดแต่สิ่งดีๆ
ครับ
แล้วก็ติดที่มือด้วย ก็คือแบบว่าขอให้หยิบจับสิ่งใดก็ขอให้ทำแต่สิ่งที่ถูกต้องทำแต่สิ่งที่
ครับ
เขาเรียกว่าไม่ติดขัด
ครับแต่หน่องเชื่อไหมว่าติดบริเวณใบหน้าปากเนี่ยเขาเชื่อที่นี่นะครับเขาว่ากันว่าที่นี่นะ
ก็เลย อืม อ่า แล้วครับ ว่า อ่า
คุณจะประสบความสำเร็จในสิ่งที่คุณหวัง
อืม
และ ทำกิจการอะไรก็
อ่า
ลุล่วงไปได้ด้วยดี
โอ้ครับ
แล้วติดที่มือครับ
สาธุ
จะทำให้คุณมีอำนาจ
อ๋อเหรอสามารถ
หยิบจับอะไรก็จะดีก็จะแบบบวก
อ๋อไม่ชี้อย่างเดียวนะ
ใช่หยิบจับอะไรก็จะดีไปหมดทำอะไรก็จะดีไปหมด
<laughs> อ๋อ โอเคโอเคโอเค
เนี่ยส่วนของพี่ขวัญ
เราก็ดูมีความเชื่อพี่ขวัญติด
ของ ที่แก้มเหมือนกันเลยเหมือนกันเลยแล้วก็ติดที่พุงติดที่พุงเนี่ยแหละครับต้องบอกเลยว่าจะอุดมสมบูรณ์
อ่า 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 ครับ อ่า
มีกินมีใช้ตลอดไป
ครับอืม
นะครับผม แม่แต่ว่าไหนๆก็ไหนๆแล้วเรามาถึงนี่แล้ววันนี้มากับดีเจหน่องคราวที่แล้วก็มาดีเจแบงค์
อ่า ครับครับครับ
เดี๋ยวให้หน่องเขย่าก่อน
โอ
เราเขย่าเซียมซีดูซิว่าเป็นอย่างไรบ้างลองดูครับ
้ ครับ เดี๋ยวผมจะไป นำโชคเป็นจริงๆมาเทปนี้พี่เหมือนตัวแทนความหวังหมู่บ้านนะ <laughs> คือว่าบอกกันตั้งแต่เช้า
ลองดูนะฮะ
มา อ่ะได้มาแล้วอย่างรวดเร็ว เลขอะไรดีอ่ะพี่ให้ซูมให้ดูเลขอะไร
โอ้โห
โหอย่างงี้ด้วยนะ อีกสักอันได้ไหม
ก็ได้ ตาดีได้ตาร้ายเสียผมบอกเลย แล้วแต่ดวงแล้วแต่โชคนะผมบอกเลยนะ
โห ได้เสริมมาแต่เมื่อกี้เราก็เห็นอันนี้นะ
อืม อืมเหรอ
ใช่เราเห็นอันนี้นะ หนึ่งต้องมาแล้วแหละ
เออ
โอ้ อ่ะมา ไหนโชว์ให้ดูหน่อยสิพี่ขวัญ
โห
ไหนอ่ะ อ๋อ มีเบิ้ลมีหามเนี่ยเหรอ
ใช่
<laughs> อันนี้อะไรอ่ะ
เนี่ยครับแล้วแต่คนแล้วแต่คุณผู้ชมนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วย
ขึ้นตัวใหญ่มากเลยข้างล่างอ่ะ
ตัวใหญ่มากนะฮะต้องขึ้นตัวใหญ่นะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
<laughs> ขอดู
ผมถ่ายรูปภาพนิ่งได้ไหม
ได้
คุณผู้ชมครับอีกหนึ่งจุดนะครับนี่คือท้าวเวสสุวรรณนะฮะ
เฮ้ย ใช่
ดีเจหน่องอยากจะเสี่ยง CMC อีกครั้งหนึ่งเพราะว่าตอนไปเสี่ยง
เออ
CMC ข้างในเนี่ย
อ่า
เลขไม่ค่อยชัดเท่าไหร่
ยังไม่ค่อยโดนไม่ชัดไม่ชัดขอนี้นะอีกอันนะ
ลองดู
เผื่อว่าท่านท้าวเวสสุวรรณจะมอบโชคให้เรา
ครับผม
สาธุ อือหือ อือหือ พี่ขวัญเป็นไง
โอ้โห
เบิ้ลต้องมาหามต้องมี
สิ
เนี่ยเมื่อกี้เราก็มีไหมล่ะเมื่อกี้
เมื่อกี้หก
เออ
พี่ก็หกนะเมื่อกี้
นั่นสิต้องผสมกันแล้วล่ะ
เป็นไงครับ
ครับ
หน่องครับคุณผู้ชมครับวันนี้ผมพามาที่วัดนาคปรกรู้สึกเป็นยังไงบ้าง
โอ้โหต้องบอกว่าเราเองก็คนแบบที่ทำบุญเหมือนกันเดินสายทำบุญแต่เราก็ไม่ได้คิดว่าในกรุงเทพมหานครเนาะจะมีเรียกว่าที่ที่ให้เราอ่ะได้มีโอกาสได้มาทำบุญตามจุดต่างๆแบบนี้นะครับก็ถือว่าสุดยอดเลย
ครับ ครับ แล้วก็เร็วๆนี้ต้องบอกว่าที่วัดเนี่ยก็มีการสร้างรูปพญานาค ตรงหน้าวิหารทางเข้าด้วยนะครับแนะนำบุญบอกบุญด้วยเลยแล้วกันนะครับ
อืม อ่ะ เออใช่ใช่ใช่เขาใครที่มาก็อย่าลืมแล้วกัน
ครับวันนี้เราก็ได้บุญกันไปนะครับเอาบุญมาฝากคุณผู้ชมด้วย
ได้บุญลืมบอกว่าได้เลข เออได้บุญได้เลขนะครับ
<laughs> ครับผม
ไปฝากคุณผู้ชมคุณผู้ฟังด้วยนะครับอ่ะ
ครับผมเอาละครับเดี๋ยวคราวหน้าติดตามนะครับว่าเราจะพาไปที่ไหนกัน
ครับ อ่ะ
กับในช่วงของ เน็ตเวิร์กลั้นลาพาไปมูนะครับวันนี้ผมขวัญน้ำมันพรายครับ
พาไปมู ครับดีเจหน่องครับ
ต้องลาไปก่อนจะเจอกันใหม่ EP หน้าครับว่า
ครับ
เราจะพาไปมูกันที่ไหนรับรองว่าสนุกสนานแน่แล้วก็มีโชคมีลาภมาฝากแน่นอน
ใช่ ติดตาม ถูกต้อง
วันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครัับ
คร บ